เคยสงสัยไหมว่าทำไม UFO ถึงชอบโผล่แถวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ผมมีทฤษฎีที่อาจทำให้คุณขนลุก มีข่าวลือหนาหูว่า alien สนใจพลังงานนิวเคลียร์อย่างมาก บางคนเชื่อว่าพวกเขาต้องการมันเป็นแหล่งพลังงาน หรืออาจจะกลัวว่าเราจะใช้มันผิดๆ แหล่งข่าววงในที่เคยทำงานในโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่ง เล่าให้ผมฟังว่า คืนนั้นไฟดับทั้งโรงงานเลยครับ จู่ๆ ก็มีวัตถุแปลกปลอมบินวนเหนือเตาปฏิกรณ์ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็เข้ามาจัดการทุกอย่าง และห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้เด็ดขาด แล้วทำไมต้องปิดบัง รัฐบาลกลัวอะไร ผมเชื่อว่าความจริงบางอย่างกำลังถูกซ่อนไว้ บางที alien อาจไม่ได้มาคุกคาม แต่กำลังพยายามเตือนเราถึงอันตรายของพลังงานนิวเคลียร์ หรือบางทีพวกเขากำลังเฝ้าดูเราอย่างใกล้ชิด รอวันที่เราพร้อมที่จะเปิดเผยเทคโนโลยีที่แท้จริงของพวกเขา คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย